สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพามาแยกแขนงต้นเคลต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขามีแขนงออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เขาจะไม่ค่อยงามเห็นไหมคะ เขาจะเล็กแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะพามาแยกกระถางนะคะ เพื่อให้เขาได้โตนี่เหมือนต้นอื่นแบบนี้นะคะ แต่ต้นอื่นที่เพาะจากเมล็ดนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาตัดตรงนี้นะคะ หากรรไกรหรือว่ามีดคัตเตอร์อะไรก็ได้นะคะคมๆตัดออกมาแบบนี้เห็นไหมคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่มีรากนะคะ ตอนนี้นี่ตัดออกมาทั้งสองกิ่งเลยนะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรเลยนะคะ เราตัดออกมาแล้วก็ใส่ไปเพียวๆแล้วนะคะ นี่เขาจะได้กิ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเตรียมดินสองกระถางที่เราจะทำเพราะมีสองกิ่งนะคะ ใช้สองกระถาง เราก็ปักลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดบริเวณรอบๆกระถางให้แน่นแบบนี้นะคะ ถ้าดินไม่เต็มเราก็ใส่ดินให้ไปเต็มกระถางนี่ แบบนี้ง่าย ๆเลยนะคะ ใส่ลงไปทั้งสองกระถางนะคะ ถ้าใครจะตัดใบออกก็ได้ค่ะ แต่เราไม่ได้ตัดนะคะ ใส่แบบนี้ลงไป แล้วเราก็เอาน้องไปเก็บไว้ในร่มนะคะ นี่ใส่ดินให้เต็มแบบนี้เลย ใส่เก็บน้องไว้ในร่มประมาณ1อาทิตย์นะคะ จะค่อยๆเอาน้องออกแดดได้ แล้วก็น้องก็จะโตเหมือนต้นอื่นค่ะ ง่ายมากนะคะ ไม่ต้องไปซื้อต้นใหม่เพิ่ม วิธีนี้ง่ายสุดๆ นี่เห็นไหมคะ แค่นี้เป็นอันเสร็จ นี่แล้วต้นนี้คือต้นที่เราทำไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่รากออกเต็มเลยเห็นไหมคะ วิธีนี้งามแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ตาย นี่ต้นเดียวกันนะคะ เราแยกออกมาไว้ก่อนแล้ว1อาทิตย์ผ่านไปรากก็จะเต็มแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ งามเลยนะคะไม่มีใบไม่มีร่วงเลยนะคะ ใบที่เราตัดออกมาเราไม่ได้ตัดออกแล้วใบมันก็ไม่ร่วงเลยเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ กับการปลูกต้นเคลหรือว่าสนใจคลิปดีๆนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะมีสูตรดีๆมาให้อีกมากมายนะคะ นี่วันนี้ลาไปด้วยต้นเคลต้นนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ